ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนพบกันในช่องมิชาสีดาชาแนลได้จ้ะเด้อเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาได้จ้ะเด้อมื้อนี้เฮาสองคนกะพากันมาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเป็นวันหยุดของเฮากะมื้อนี้ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮานำเด้อจ้า จ้าไปชมคลิปกันเลยจ้า Wo sind wir Schatzi heute?
Wir sind am Nikolauskloster.
Kirche?
Ja, Kirche und Kloster zusammen.
เป็นโบสถ์เนาะจ้ะเนาะชื่อนิโคลาวยะ
Ja, richtig. Nikolaus
นิโคลาส์
Kloster.
โคสเตอร์เนาะจ้ะเนาะก็เป็นโบสถ์แห่งหนึ่งคือกันจ้ะที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะจ้าไปชมกันเลยจ้า จ้าตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชากลับมาอยู่ที่โบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะโบสถ์ที่มีชื่อว่านิโคลาส์โคสเตอร์ยูเชินเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ประเทศเยอรมันนีนั่นแหละจ้าเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นโบสถ์ที่น่าสนใจอีกโบสถ์หนึ่งจ้าตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็เริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะเนาะท้องก็เริ่มฮ้องจอกแจ๊กแล้วก็เลยหาอีหยังฮองท้องกันซะก่อนจักหน่อย ก็ได้เค้กจ้ะได้เค้กคนละก้อนกับพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็พ่อใหญ่เราก็ได้กินกาแฟหนึ่งแก้วส่วนยายสีก็ได้กินน้ำชาจ้าหลังจากพากันกินอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ก็ได้เอาทำการเอาแก้วเอาจานมาเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วต่อไปก็สิได้ถ่ายวิดีโอต่อไปกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะจ้ะเนาะต้องหาอิหยังกินให้เรียบร้อยซะก่อนสำหรับโบสถ์นิโคลา โคสเตอร์เนาะจ้ะเนาะก็เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งจ้ะประมาณ600 ปีผ่านมาแล้วจ้ะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่แล้วก็น่าสนใจ และสำคัญอีกโบสถ์โบสถ์หนึ่งจ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะก็ได้เข้ามาภายในโบสถ์ของเพิ่นจ้ะเบิ่งด้วยจ้ะ โบสถ์เพิ่นงามงามจ้ะ จัดแต่งสวยงามมากๆเลยจ้ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้เดินชม ภายในเนาะจ้ะเนาะสวยงามมากๆเลยจ้า สำหรับตรงนี้เนาะจ้ะเนาะคนที่มา โบสถ์แห่งนี้ก็มาสามารถจุดเทียนแล้วก็ขอพรพระแม่มารีได้ที่จุดตรงนี้จ้า แล้วที่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเฮากะ คนที่มาโบสถ์แห่งนี้เฮากะมาขอพรพระเจ้าได้จุดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เวลาเพิ่นมีการสวดมนต์หรือว่าประกอบการทางศาสนาพิธีการทางศาสนาต่างๆก็เฮ็ดอยู่ตรงนี้จ้า เพราะว่าสิเป็นการแต่งงานหรือพิธีการต่างๆจ้ะเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ในห้องนี้ตรงนี้จ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้ออกมาด้านนอกแล้วเนาะแน่นอนจ้ะเนาะ สิสังเกตเนาะจ้ะเนาะว่า ไปโบสถ์หม่องใดก็สิมีสนามเด็กเล่นเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้สำหรับเด็กน้อยเวลาเด็กน้อยมากับพ่อแม่ผู้ปกครองก็สิมาสนุกสนานเพลิดเพลินเล่นที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้เพื่อที่ว่าเด็กน้อยสิบ่ได้เกิดความเบื่อหน่ายนั่นเองจ้า จ้าจะสังเกตเนาะจ้ะเนาะ ตามโบสถ์ต่างๆนะจ้ะ สิมีสวนมีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยจ้ะซึ่งยายศรีก็คิดว่า ทำให้คนที่มาโบสถ์ สิเกิดความสุขกายสบายใจเพราะว่าเฮามองไปทางใดแนมไปทางใดก็สิพบเจอแต่ สิ่งที่เป็นแบบว่าสบายหูสบายตาแม่จ้ะไปทางใดก็สิเห็นสีเขียว สวยงามปลอดโปร่งโล่งใจเฮ็ดให้เกิดความสุขกายสบายใจ ที่มาแห่งนี้จ้ะที่มาโบสถ์หม่องนี้อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะซึ่งยายศรีก็คิดว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆว่าเปรียบเทียบใส่กับคือวัดบ้านเฮาแม่จ้ะวัดบ้านเฮาก็คือกันก็สิมีต้นไม้ดอกไม้ สีแดงสีเขียวอิหยังต่างๆที่เขาเจ้าปลูกไว้แล้วก็ เพื่อที่ว่าให้เกิดความร่มรื่น ให้เกิดความเย็นหูเย็นตาสบายหูสบายตาให้กับคนที่มาวัดหรือว่ามาโบสถ์เนาะจ้ะเนาะยายศรีคิดว่าเป็นแบบนี้จ้ะ ช่วงนี้สิสังเกตเห็นเนาะจ้ะเนาะว่าสิบ่ค่อยมีดอกไม้หลายมีก็มีได้น้อยจ้าเพราะว่า หน้าดอกไม้ของเขาก็คือหน้าฟูลิงเนาะจ้ะเนาะ หน้าฟูลิงนี่ก็คือดอกไม้ต้นไม้ก็สิป่งแม่นบ่จ้ะป่งใหม่แล้วก็ ออกดอกออกใบสวยงามเลยจ้ะซึ่งหม้องนี้ยายศรีเคยมากับพ่อใหญ่ดอกไม้หลายหลายแล้วก็งามงามจ้ะ ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่กะ กับยายสีดากะพากันย่างมาเพื่อสิติมาไหว้ขอพร พระแม่มารีเนาะจ้ะเนาะซึ่งเป็นพระมารดาของพระเยซูนั่นเองจ้า ทุกครั้งที่พ่อใหญ่มิชาพายายสีดามาโบสถ์แห่งนี้เนาะจ้ะเนาะเราก็สิพามาไหว้ขอพรพระแม่ ทุกครั้งตลอดเลยจ้ะขอให้ลูกมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ และนี่ก็คือ สวนหมากแอปเปิลของโบสถ์แห่งนี้เนาะจ้ะเนาะ โบสถ์แห่งนี้เพิ่นมีสวนหมากแอปเปิลพร้อมจ้า จ้าสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ